สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้า การเผชิญหน้าระดับหยวนหุย ระดับการฝึกฝนของซ่างจือหยานแข็งแกร่งกว่าของหนานเซิง ความแข็งแกร่งของหนานเซิงอยู่ที่พลังสมาธิและเส้นทางยันหากพิจารณาเฉพาะการฝึกฝนกฎสายเซียนที่เขาฝึกฝนมามีเพียงสามสิบล้านล้านข้อเท่านั้นเมื่อเทียบกับตัวแทนระดับหยวนหุยแล้วเขาแทบไม่ได้เปรียบเลย ซ่างจือหยานแตกต่างออกไปพลังสมาธิร่างกายพลังฝึกฝนและวิชาเซียนของเขาล้วนบรรลุถึงจุดสูงสุดไร้ซึ่งข้อบกพร่องใดๆยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับจางลั่วเฉินโดยตรงแต่กลับมุ่งเน้นไปในการถอยหนี จางลั่วเฉินไม่สามารถทำอะไรเขาได้ในระยะเวลาสั้น เห็นได้ชัดว่าการจะฆ่าผู้ฝึกฝนที่กำลังวิ่งหนีการต่อสู้นั้นยากกว่าการฆ่าผู้ฝึกฝนที่เตรียมใจจะต่อสู้จนตายหลายเท่าตัวนัก เหมือนกับหมาป่าที่พยายามกินกระต่ายที่กำลังวิ่งหนีความยากก็แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดจากการกินกระต่ายที่พยายามสู้กับมัน ซ่างจือหยานถอยกลับอย่างรวดเร็วเข้าใกล้กองทัพเซียนธนูมากขึ้นเรื่อยๆ จางลั่วเฉินถอนหายใจในใจเงียบๆและกำลังจะถอนตัวออกไปแต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงวิกฤตอันรุนแรงและเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว ผู้ฝึกฝนจากทุกระดับชั้นในสวรรค์ดูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างและพวกเขาทั้งหมดก็อุทาน จางลั่วเฉินหันกลับไปมองและเห็นว่าทะเลที่อยู่ด้านหลังเขาม้วนตัวและเชื่อมต่อกับท้องฟ้าก่อตัวเป็นเงาบนทะเลและกลืนกินเขาไป ซึม ในน้ำทะเลที่ซัดสาดมีเทพแม่มดโบราณที่มีความสูงเท่ากับภูเขาปรากฏตัวขึ้น สร้างขึ้นมาจากน้ำทะเล ภายในบรรจุด้วยกฎสายเซียนและพลังทำลายล้างโบราณมีอนุสาวรีย์โบราณและความผันผวนฝังอยู่ที่หน้าอกและช่องท้องมีจารึกสีม่วงดำ เทพเจ้าแม่มดโบราณกรีดร้องกางกรงเล็บอันดุร้ายซึ่งยาวกว่าร้อยฟุตออกและกดลงบนจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินจมลงพร้อมกับผิวน้ำทะเลเกิดเสียงแตกขึ้นในมิติรอบอุ้งเท้า เวทมนต์โบราณอันลึกลับและกัดกร่อนพุ่งเข้าหาเขาราวกับดึงจางลั่วเฉินกลับสู่ยุคโบราณ จางลั่วเฉินแปลงร่างเป็นเส้นปราณกระบี่เจาะทะลุกรงเล็บของเทพแม่มดโบราณ บินขึ้นไปที่ความสูงหลายพันฟุตเหนือน้ำทะเลและฟันกระบี่ออกไป มีกระบี่สองเล่มอันนึงเป็นแนวตั้งและอีกอันนึงเป็นแนวนอน การโจมตีในแนวตั้งครั้งหนึ่งทะลุผ่านกรงเล็บของเทพแม่มดโบราณและการโจมตีในแนวนอนอีกครั้งหนึ่งก็ทะลุไปที่คอของเทพแม่มดโบราณ หลังจากทำร้ายหนานเซิงอย่างรุนแรงนี่เป็นครั้งที่สองที่จางลั่วเฉินใช้วิชากระบี่ ตอนแรกทุกคนคิดว่ามันเป็นวิชาเซียนในชันฉลาดบางทีอาจเป็นระดับเหนือธรรมชาติด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม มีผู้ฉลาดหลักแหลมมากมายอยู่ที่นั่นและมีผู้คนที่มีสายตาเฉียบแหลมมากมายที่สามารถมองเห็นเบาะแสบางอย่างได้ ขณะยืนอยู่บนทะเลชเวียกำลังคิดถึงสิ่งหนึ่งแสงสว่างปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาและเขาพูดด้วยความไม่เชื่อ เขาประสบความสำเร็จแล้วเหรอ ผู้ฝึกฝนอื่นอาจลืมไปว่าจางลั่วเฉินมียาเม็ดเจตจำนงเซียระดับจักรพรรดิอย่างไรก็ตามชูเวียจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ และยาเม็ดเจตจำนงเซียระดับจักรพรรดิควรเป็นของเขาแต่กลับถูกจางลั่วเฉินเอาไป จุดประสงค์ของยาเม็ดเจตจำนงเซียระดับจักรพรรดิคืออะไร สำหรับความสามารถพิเศษระดับจางลั่วเฉิน มีประโยชน์เพียงทางเดียวคือบรรลุเจตจำนงเซียนระดับสามของเส้นทางเซียนสายเดี่ยว ฟึบ การฟันกระบี่ในแนวนอนของจางลั่วเฉินนั้นทรงพลังเท่ากับรุ้งกินน้ำ เหมือนแสงสว่างจากฟ้าและดินส่องสว่างไปไกลนับแสนลี้ตัดศีรษะของเทพแม่มดโบราณและทะลุผ่านกำแพงน้ำริ้วคลื่นปรากฏอยู่ในมิติ หยินหยวนเฉินพุ่งออกมาจากรอกคลื่นแล้วเมื่อจางลั่วเฉินฟาดกระบี่ของเขาและหมดพลังเขาก็คว้าด้ามกระบี่ด้วยมือทั้งสองข้างและฟันกระบี่เทพแม่มดออกไป กระบี่ของจางลั่วเฉินเมื่อกี้นั้นสว่างไสวเป็นแสนลี้แต่กระบี่ของเขามีพลังแห่งความตายอันมืดมิดส่องสว่างแสงมืดเป็นแสนลี้พลังที่ระเบิดออกมานั้นทรงพลังยิ่งกว่าเผ่ามรณาของหนานเซิงเสียอีกมีแสงหนึ่งและความมืดหนึ่ง เหมือนกับการสลับกันระหว่างกลางวันและกลางคืน ฟึบ จางลั่วเฉินโบกมือและตีไปที่กระจกปีศาจจางซานกระจกนั้นกลับกลายเป็นทวีปที่อยู่ห่างออกไปนับพันลี้มีภูเขาเวทมนต์มากมายผุดขึ้นมา พลังอำนาจสูงสุดกลายเป็นแม่น้ำแก๊สที่ไหลผ่านท่ามกลางขุนเขา ปั้งปั้ง ภูเขาพังทลายและอำนาจสูงสุดก็พังทลาย กระบี่เทพแม่มดและกระจกปีศาจจางสารปะทะกันอย่างหนักเหมือนกับโลกใหญ่สองใบปะทะกันและระเบิดออกมาพร้อมเสียงสะเทือนโลก จางลั่วเฉินใช้กระจกปีศาจจางซานเป็นโล่และโจมตีด้านหลังกระจกด้วยฝ่ามือของเขา แม้จะยังหยุดไม่อยู่แต่กระบี่ของหยินหยวนเฉินก็ไม่อาจเอาชนะได้ ซึม จางลั่วเฉินและกระจกปีศาจจางซานตกลงไปทะเลในเวลาเดียวกันเหมือนกับอุกกาบาตที่พุ่งชนผิวน้ำทะเลทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่สูงหลายร้อยเมตร การกระทำของหยินหยวนเฉินไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ฝึกฝนจากทุกระดับในโลกสวรรค์ตะโกนเสียงดังและเดือดดาลด้วยความตื่นเต้น แม้แต่ผู้ฝึกฝนที่อยู่ในสายนรกที่ไม่ชอบจางลั่วเฉิน เพราะเขาหยิ่งผยองเกินไปก็ยังแสดงรอยยิ้มเย็นชาออกมาด้วย เราควรให้บทเรียนกับจางลั่วเฉินเขาบ้าไปแล้วเขายังต้องการเป็นเจ้าแห่งสิบอาณาจักรอยู่อีกเหรอ เขาคิดว่าเขาไร้เทียมทานจริงหรือ อัจฉริยะระดับหยวนหุยจะบรรลุถึงระดับสูงสุดและฝึกฝนกฎสายเซนสี่สิบล้านล้านข้อได้ก็ต่อเมื่อบรรลุถึงระดับกึ่งเทพ แน่นอนว่าหยินหยวนเฉินบรรลุถึงระดับนี้แล้วแต่จางลั่วเฉินยังไม่บรรลุ ซ่างจือหยานยืนอยู่คนเดียวบนท้องทะเลมองไปที่ผู้ฝึกฝนที่ตื่นเต้นจากทุกสาขาอาชีพ และตระหนักในใจว่าความอดทนของเขาเมื่อครู่นี้ทำให้ผู้ฝึกฝนเหล่านี้แอบมาดูถูกเขา ตรงกันข้ามการกระทำอันกล้าหาญของหยินหยวนเฉินกลับได้รับความเคารพและการยอมรับจากพวกเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากหยินหยวนเฉินสามารถฆ่าจางลั่วเฉินและเอาชนะเชวี่ยได้เขาก็จะไม่เพียงแต่เข้ามาแทนที่เขาในฐานะผู้นำฝ่ายโลกสวรรค์เท่านั้นแต่ยังกลายเป็นผู้นำของโลกสวรรค์ทั้งหมดอีกด้วย ฟึ่ม ลำแสงไฟทะลุผ่านน้ำและพุ่งขึ้นไปในอากาศ แสงอันแผดเผานั้นจะดูเทียบได้กับดวงดาวที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จางลั่วเฉินสวมชุดเกราะเทพอัคคีและใช้กระบี่สิบเอ็ดเจตจำนงเซียนกระบี่ระดับสามประสานเข้ากับวิชากระบี่ทันทีฟันเข้าใส่หยินหยวนเฉิน แทนที่จะฟันปราณกระบี่ออกไปชายคนนั้นและกระบี่ก็บินไปพร้อมๆกัน กระบี่เคลื่อนตัวไปในแนวนอนตัดช่องว่าง ทำได้ดีหยินหยวนเฉินตะโกน หยินหยวนเฉินไม่ประมาทจางลั่วเฉินเพราะรู้ว่าความสำเร็จของจางลั่วเฉินนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแถมยังมีพลังโจมตีที่มากกว่าถึงสามสิบเท่าในทันทีเขาจึงใช้เวทมนต์โบราณกระบี่เทพแม่มดในมือจึงเต็มไปด้วยสายเลือดอันเข้มข้น กระบี่สวรรค์แห่งเทพแม่มด นี่เป็นวิชากระบี่ของเขาเองซึ่งผสมผสานพลังเวทมนต์ของแม่มดโบราณและเจตจำนงเซียนจากสวรรค์ ตัวกระบี่ห้อยลงและกระบี่ก็ถูกยกขึ้น ตุ้ม กระบี่สองเล่มปะทะกันไอพลังสิบฟุตระเบิดเป็นเศษซากมิติ ทว่าระลอกคลื่นที่เกิดจากการสั่นของมิติกลับแผ่ขยายออกไปเป็นพันลี้ ลำแสงทุกลำที่เปล่งออกมาจากจุดที่กระบี่ปะทะกันนั้นมีความคมกว่าปราณกระบี่แสงที่เปล่งออกมาจากดวงตาของชายสองคนที่ถือกระบี่นั้นคมชัดกว่าแสงกระบี่ พลังโจมตีสามสิบเท่าของจางลั่วเฉินถูกสกัดกั้นไว้จริงๆความเร็วของเจ้าช้าเกินไปต่อให้เจ้าระเบิดพลังโจมตีสามสิบเท่าข้าก็ยังมีเวลาเหลือพอที่จะใช้พลังเวทและวิถีโบราณต่อสู้กับเจ้า หากเจ้าไม่รวบรวมเส้นทางแห่งความจริงและผสานเข้ากับวิชาเซียนเจ้าจะรวดเร็วมากแต่พลังของเจ้านั้นไม่ เจ้าไม่สามารถข่มขู่ข้าได้เจ้าจะแพ้ในศึกครั้งนี้อย่างแน่นอน หยินหยวนเฉินกล่าวเช่นนั้นเขาต้องเอาชนะจางลั่วเฉินทางจิตใจให้ได้เสียก่อน ปัง ทั้งสองระเบิดไปด้านหลังจากนั้นก็พุ่งออกไปพร้อมๆกันพร้อมกับฟาดกระบี่เพื่อต่อสู้กันอีกครั้ง การผสานเส้นทางแห่งความจริงกับวิชาเซียนสามารถปลดปล่อยพลังโจมตีได้มากถึงสามสิบเท่า อย่างไรก็ตามเส้นทางแห่งความจริงเป็นเพียงวิธีการหนึ่งเท่านั้นเป็นวิธีที่ก้าวหน้าที่สุดแต่ก็ไม่ใช่วิธีเดียวเช่นการฝึกฝนวิชาเซียน ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ผู้ฝึกฝนระเบิดพลังได้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พลังโจมตีก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ผู้ฝึกฝนในขั้นเซียนใช้วิชาเซียนของพวกเขาและพลังโจมตีที่พวกเขาปลดปล่อยออกมาก็เพิ่มมากขึ้น เส้นทางแห่งความจริงและวิชาเซียนที่จางลั่วเฉินพัฒนาขึ้นนั้น ย่อมกล่าวได้ว่าเหนือกว่าผู้ฝึกฝนคนอื่นๆอย่างมาก และถึงขั้นว่าก้าวหน้าที่สุดในบรรดาเซียน อย่างไรก็ตามผู้ฝึกฝนคนอื่นก็มีมาตรการรับมือเช่นกัน ทันใดนั้นจางลั่วเฉินและหยินหยวนเฉินก็ต่อสู้กัน สำหรับผู้ฝึกฝนที่อยู่ที่นั่นการเผชิญหน้าในระดับนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการประลองสุดยอดระหว่างหยินหยวนเฉินและชเวียพลังของจางลั่วเฉินนั้นเกินความคาดหมายของทุกคนไปมาก ปรากฏว่าจางลั่วเฉินได้บรรลุถึงขั้นสูงสุดแล้ว และระดับการฝึกฝนของเขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าหยินหยวนเฉินเลย ใครบอกกันนะว่าจางลั่วเฉินอยู่ในขั้นบัญชีโช หากจางลั่วเฉินยังอยู่ในขั้นบัญชีโชข้าจะดื่มน้ำทะเลศักดิ์สิทธิ์อูติ้งนี้ทันที ผู้ฝึกฝนจำนวนมากจากทุกระดับชั้นในสวรรค์ต่างจ้องมองซ่างจือหยานด้วยความโกรธหรือความดูถูก สิ่งที่น่ารำคาญคือซ่างจือหยานมีเจตนาชั่วร้ายและมีจุดประสงค์ที่ไม่ทราบแน่ชัดและหลอกลวงทุกคน สิ่งที่น่าดูถูกเหยียดหยามคือสิ่งที่เขากระทำประกอบกับความขลาดกลัวของเขาไม่คู่ควรแก่การเป็นผู้นำฝ่ายสวรรค์และยิ่งไม่สมควรเป็นตัวแทนของพระราชวังเทพคุณความดีด้วยซ้ำทำไมจู่ๆก็ถึงได้แข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้เขาจงใจหลอกข้าในการต่อสู้ที่ริมฝั่งแม่น้ำสวรรค์นั่นเหรอ เขาไปถึงขั้นสูงสุดแล้วจริงเหรอ ซ่างจือหยานเห็นการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของทุกคนอารมณ์ของเขาไม่สงบเหมือนแต่ก่อนเขาจ้องมองจางลั่วเฉินที่กำลังต่อสู้กับหยินหยวนเฉินมองหาโอกาสในการลงมืออย่างลับๆก่อนหน้านี้จางลั่วเฉินเป็นผู้อ้างตัวว่าเป็นเจ้าแห่งสิบอาณาจักรและต่อสู้กับผู้ฝึกฝนทั้งหมดที่เข้าร่วมในสงครามสิบอาณาจักร ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ทุกคนจะร่วมมือกันเพื่อจัดการกับเขา ไม่ว่าจุดประสงค์ในการยุยงต่างๆของจางลั่วเฉินคืออะไรตราบใดที่เขาถูกฆ่าทุกอย่างก็จะจบลงโดยธรรมชาติ ไม่ต้องพูดถึงซ่างจือหยานแม้แต่หนานเซิงก็ยังเคลื่อนไหวมองหาโอกาสที่จะฆ่าจางลั่วเฉินด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แน่นอนว่าหยินหยวนเฉินเห็นสิ่งที่ซ่างจือหยานและหนานเซิงกำลังทำอยู่ เขาเยาะเย้ยในใจและคำรามออกมาว่า หากความสามารถของเจ้ามีเท่านี้ปีหน้าเวลานี้ก็จะเป็นวันรำลึกถึงเจ้า จากใจกลางคิ้วของหยินหยวนเฉินกฎสายเซียนสี่หมื่นล้านข้อได้พุ่งออกมา ครอบคลุมไอพลังหลายพันลี้และกลายเป็นเขตแดนกฎ ในเขตแดนกฎต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นหนึ่งที่สูงเสียดฟ้าใบของมันคือต้นแบบของโลกและผลของมันคือต้นแบบของดาวเคราะห์ไอพลังโบราณจากหมิงกูประสานเข้ากับพลังอำนาจอันทรงพลังในสายเลือดของหยินหยวนเฉิน แรงกดดันของจางลั่วเฉินเพิ่มขึ้นอย่างมากและเขาตระหนักว่าในที่สุดหยินหยวนเฉินก็จะได้ใช้ความสามารถที่แท้จริงของเขาแล้ว ท้ายที่สุดแล้วหยินหยวนเฉินไม่ใช่คนธรรมดา หากแต่เป็นอัจฉริยะระดับหยวนหุย แม้จะไม่น่าทึ่งเท่ากับหยานหนูเซิน หากไม่ก้าวขึ้นสู่ระดับสูงสุดเขาคงถูกกดขี่ เขตแดนกฎอย่างนั้นเหรอข้าก็มีเหมือนกันหยินหยวนเฉินจะแข็งแกร่งมาก จะเป็นคู่ต่อสู้ที่หาได้ยากจริงๆ เจ้าเป็นคนแรกที่บังคับให้ข้าใช้เขตแดนกฎ จางลั่วเฉินยืนอยู่ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ธงเทียน และพลังปราณแห่งความโกลาหลก็พุ่งออกมาจากใต้เท้าของเขาและแพร่กระจายออกไป กฎสายเซียนนับไม่ถ้วนหลุดออกมาจากร่างของจางลั่วเฉินและหลั่งไหลออกไปทุกทิศทาง ผู้ฝึกฝนหลายคนที่อยู่ที่นั่นต่างจ้องมองจางลั่วเฉิน อยากรู้ว่าเขาฝึกฝนกฎสายเซียนไปกี่ข้อแล้ว เขามีพละกำลังพอที่จะสู้กับหยินหยวนเฉินได้หรือไม่ รวมทั้งเทพเจ้าบางคนก็จ้องมองมัน จางลั่วเฉินเป็นคนที่ประเมินค่าไม่ได้เขาซ่อนตัวอยู่ลึกมากโดยไม่เข้าไปตรวจสอบด้วยตนเองแม้แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าตัวน้อยในขั้นเซียนนี้อยู่ในระดับใด และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ